ครับ วิธีทำในข้อสอบจริงๆเนี่ยเพื่อให้มันสั้นและรวดเร็วเราทำแบบนี้ ทีนี้ครูอยากให้ลูกเข้าใจมันจริงๆว่าเอ๊ะทำไมมันถึงทำแบบนี้ได้ มาดูเหตุผลกันนะลูก พื้นที่รูปเดิม ก็ต้องเกิดจากความยาวด้านเดิมคูณความยาวด้านเดิมใช่ป่ะ ที่เราท่องสูตรว่าด้านคูณด้านอ่ะ ไอ้คำว่าด้านนั้นหมายถึงความยาวด้าน ความยาวด้านรูปเดิม คูณด้วยความยาวด้านรูปเดิม ขอย่อขอเขียนย่อๆนะที่มันไม่พอ ด้านเดิมคูณด้านเดิม ทีนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงครับพอมีการเปลี่ยนแปลง ความยาวด้านเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาทำให้ ความยาวด้านรูปใหม่ มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ความยาวด้านรูปเดิม อ่ะอันนี้งงปะ พอมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วความมันเพิ่มความยาวด้านเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความยาวด้านรูปใหม่กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวด้านรูปเดิม เขียนนะ พื้นที่ของรูปใหม่ มันก็ต้องเกิดจาก ด้านใหม่คูณด้านใหม่ ความยาวด้านรูปใหม่คูณความยาวด้านรูปใหม่ และคำว่าด้านใหม่เนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของด้านเดิม ด้านใหม่อีกตัวหนึ่งก็ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของด้านเดิม คำว่าของก็คือคูณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้านเดิม หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของก็คูณ ด้านเดิม ทีนี้เด็กๆสังเกตตรงนี้นะนะลูก ถ้าครูเอาตรงนี้ กับตรงนี้ มาอยู่ติดกันด้านเดิมคูณด้านเดิมมันกลายเป็นพื้นที่เดิมใช่ไหม แล้วการคูณมีสมบัติการสลับที่ใช่ไหมลูก งั้นครูสลับเลย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครูก็เอาไอ้ตรงเมื่อกี้เนี้ยด้านเดิม คูณด้านเดิมมาติดกัน ที่เมื่อกี้ครูเลือกไว้เนี่ยเอามันมาอยู่ติดกันเลย ด้านเดิมคูณด้านเดิมมันกลายเป็นพื้นที่เดิมแล้ว พื้นที่รูปเดิมแล้ว กลายเป็นพื้นที่รูปเดิม เนี่ยครับเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงได้ใส่ คำว่าของพื้นที่รูปเดิมเข้าไปได้ เออ เมื่อกี้เนี้ยนี่เรามาถึงบรรทัดนี้แล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ลูกลูกดูดิใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ให้เสร็จก่อน ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณพื้นที่รูปเดิม เนี่ย ดูบรรทัดเนี้ยเทียบกัน ไอ้คูณตัวนี้ก็คือคำว่าของอ่ะ ยังยังมีอะไรงงอยู่ไหมครับ เออ ผมเข้าใจแล้วเนาะ ว่าเราสามารถจะทำแบบเมื่อกี้ได้ เข้าใจที่มาแล้ว เห็นแล้วผมเห็นแล้ว